มาคำถามที่หนึ่ง คำถามที่หนึ่งมาจากคุณ จัดอะออน พี่เอ๊ะขอโทษนะคะถ้าอ่านผิดเพราะว่าเป็นภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงอันนี้มาเป็นภาษาอังกฤษอีกโง่เลยนะคะถามมาว่า
ครับ
ถ้าให้คะแนนฝีมือการทำอาหารของอีกฝ่ายนะจ๊ะเต็ม 10ให้เท่าไหร่
อืมอืมอืม
โอ้
อ่ะพี่ไบร์ทก่อนให้พี่วิน
เป็นปริศนามากๆเลยนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่เคยกิน
ใช่
ไม่เคย
จริง
เราไม่
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
เหรอ
เคยกินของกันแล้วก็เอ้ยหมายถึงไม่เคยกิน
ไม่เคยกินไม่เคยกินเออ
ไม่เคยกินฝีมือ
<laughs> กินอาหารที่อีกฝ่ายหนึ่งทำ
จริงปะเนี่ยทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเห็นมันทำอาหารนะ
อ้าวมากะลองล่ะ
ฮะอ๋ออันนี้เป็นขนมขนมขนมมันขนม
เอามันก็
นับก็นับได้ไหม
มันอร่อยน้ำเต็ม10เลย
โอ้อันนั้นคือให้เต็ม10 เลย
<laughs> อ่า
โดยเฉพาะรสซอสคาราเมลครับ
อ๋อ
โอ้โห
อ่ะให้พี่วินเต็ม10 อ่ะ
ตาโต
เอ้ยมีใต้โต๊ะเหรอใต้โต๊ะงั้นพี่วินไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยไม่เคย
เฮ้ยแล้วยังไงแล้วอ่ะลองคิดดูก็ได้ว่า
ไม่เคยเลย
อืม
อย่างเงี้ย คนคนเนี้ย ทำอาหารแล้วน่าจะได้กี่คะแนน
อ่า โห
มันต้องมีหนังต่ำเก้า
ผมว่าหก <laughs> เอาเก้าเลยเหรอ
หรือถ้ารักมากก็ให้ไปเลยเต็ม10 เลย
ไม่รู้ ชี้ ชี้นำไปก่อน
ผมว่าแปดแล้วกัน
อ่ะแปด
เฮ้ยทำไม 8อ่ะ
เพราะว่าผมเห็นลีลาในการทำใน Life at Lunch อยู่
อ๋อเหรอ
ว่ายังพอแบบทำได้
โอเค
อ่าเพราะแต่ว่ายังไม่เคยลองชิมเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะลองชิมก็อาจจะเป็น10ก็ได้
ครับผม อืมอืม ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่
แค่เห็นก็8แล้วเนาะ
ใช
ครับอื่ม
ถ้าได้จริงๆก็อาจจะ10
ถูกครับ
แต่ให้คะแนนนี้ตามใจตัวเองหรือเปล่า
<laughs>
ตามใจตัวเองหรือเปล่ามาต่อคนที่สองนะคะมาจากคุณไบร์ทวินพรีดิก
อืม
อยากถามน้องทั้งสองคนว่าถ้าได้รับภารกิจไปในป่าเหมือนกัน
ครับ ไปในป่า
ครับ
ใช่ไปในป่าเหมือนกันแบบที่ต้องแยกกันคนละจุดจะเลือกสิ่งของจาก
อืม ครับ
Lazada 66 เลือกได้6ชิ้น
โหหกชิ้นเลยเหรอ
ที่จำเป็น
โอ้
คุณจะเลือกอะไรให้อีกคน
ลาซาด้ามีเครื่องบินไหม
มีแต่เป็นเครื่องบินจำลองนะ
<laughs>
เป็นแบบเล็กๆอ่ะ
อ๋อไม่รอดไม่ได้ไม่ได้
เราต้องเลือกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะ6ชิ้น อ่ะก็ตรงนี้วัดกันได้เลยว่าจะแกงพี่แกงน้องกันหรือเปล่า
ไม่เราต้องรอดครับ
เราจะรอด
อืม
พี่วินเลือกอะไร6อย่างให้พี่ไบร์ท
ผมเลือกนี่ก่อนเลย ช้อนส้อม
ช้อนส้อม
เอาไว้กินไง
นั่นคือในหกอย่างที่สำคัญ
อ้าว
คุณต้องกินไหมเวลาคุณแบบอยู่ในป่าเนี่ยคุณแบบหิวขึ้นมาคุณทำไง
ใช้มือก็ได้
เดี๋ยวมันสกปรก
เป็นห่วงจะเป็นห่วง
เป็นห่วงเนี่ย
แต่นอนพื้น
<laughs> ก็เดี๋ยวสิของอย่างอื่นยังไม่มาไง
อ๋อโอเค
อย่างแรกเป็นช้อนส้อมก่อน
เออใช่ใช่ใช่
โอเคอืม
พี่ไบร์ทอย่างที่หนึ่งเลือกให้พี่วิน
อ่าโทรศัพท์
โทรศัพท์
อืม
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีสัญญาณนะ
ผมไม่ได้บอกเนี่ย
ไม่ได้บอกไม่ได้เอาไปโทรด้วยนะให้เล่นเกมงู
อ่า อ๋อ
เลือกโทรศัพท์ให้
เออโทรศัพท์โทรศัพท์
จะได้โทรหาเขาเหรอ
โทรกับโทรแจ้งตำรวจสิ
โทรได้ตำรวจพี่วินอย่างที่สองเลือกให้พี่ไบร์ท
อย่างที่สองใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เขาบอกเขานอนพื้นแล้วนะ เป็นห่วงเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องเอาเตียง
เอาฟูกไหม
ซื้อให้แต่ต้องขนเข้าไปเองนะ
อะไรยังไง
เอานี่ดีกว่าไฟแช็ก
อืม
อ่าเผื่อไปทำประโยชน์ได้
อืม อ่า
อ่า
กลางคืนมันมืดๆเนาะ
ใช่
เหงาๆก็ดูเล่นอย่าง
ถูกครับ
เผาป่าไปเลย
นี้
เผาป่า
ว่า
เผาไปเลย
อืม
อย่างที่สองคือไฟแช็ก
ครับผม
พี่บายอย่างที่สองให้น้องวิน
อืม เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวโป๊
โอ้
ถูกไหมเราต้องรักษาความอุ่นของ
ย
เอา
ร่างกาย
แล้วตอนเข้าไปไม่มีเสื้อผ้าเหรอ
ไม่อยากให้ใคร
ผมไม่ได้ให้ไม่บอกเนี่ย
ไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
เขาให้เสื้อผ้าเราเวลาเล่นน้ำหรือว่าไม่อยากให้
อ่า อืม
อ่าโอเคโอเค
ใครเห็นเรือนร่างนั่นเอง
รองเท้าจะได้ ไม่โดนอะไรบาด
ไม่เสื้อผ้ากับรองเท้าคนละชิ้นกันนะ
งั้นเปลี่ยนเป็นรองเท้า
รองเท้าก็คือพี่วินใส่รองเท้าอย่างเดียวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าด้วย
แล้วคือ อย่างเดียวก็วนแก้ผ้า
รองเท้าสำคัญกว่า
<laughs> ก็คือวันพีซไปเลยพี่วินใส่แค่รองเท้าอย่างอื่นโป๊
ครับผม เป็นบูทข้อยาวถึงนี่
โอ้
จะได้มิดชิดหน่อย
อ่า
ครับผม
โอเค พี่วินอย่างที่สาม
เออ เข็มทิศแล้วกัน
อ๋อ
เฮ้ย
ถูก
แล้วโทรศัพท์ที่ให้ไปอะ
<laughs>
ไม่
เอาเหรอ
คือผมเทคโนโลยีให้โทรศัพท์มีทุกอย่างไม่ให้เข็มทิศมา
ไม่เดี๋ยวมัน
เห็นกูเป็นทาซานเหรอ
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปกำใบไม้แล้วก็โปรยเอาว่าลมมาทางไหน
ไม่ กำลังคิดภาพยืนอยู่กลางป่าแล้วมีช้อนส้อมมัน
เข็มทิศ
ต้องไปทางไหน
ช้อนส้อมไฟแช็กเข็มทิศ พกพาง่ายหมดเลย เอาเราอย่างที่สามให้เขา
เอา ไฟแช็กแล้วกันไฟแช็กเหมือนกันรู้สึก
ไปจะ
อ่า
ว่าสำคัญการจุดไฟมันยากครับ
แต่ในป่าก็คือไม่มีต้นไม้เลยนะไม่มีฟืนไม่มีอะไรเลยนะ
ป่าอะไรอ่ะ
ป่าช้าป่าช้า ไม่ใช่ให้ไปแจ็คเหมือนกันโอเคขอย่นเหลือแค่คนละ3อันเนาะรวมกันเป็นแค่6 อันนะ
อ่ะ ก็คือตายคู่
<laughs> ไม่ได้อะไรชุดปฐมพยาบาลอะไรก็คือไม่มีเลย
มีบูทข้อยาว
ก็ยาวอยู่โอเคมาคนที่3นะคะจากคุณพัน
ครับ
_ks นะคะ
อืม
ถามว่าในกอง F4 ใครแสบที่สุดคะ
โห
อันนี้ให้สุ่มหัวกันได้ หรือว่าถ้าจะตอบกันคนละคำตอบก็ได้ ใครแสบที่สุดขอเป็น ในเรื่องของ
ผม เรื่อง
วีรกรรมในการ ป่วนคนอื่น ในการแบบ
ป่วนเนาะมันป่วนนะไม่ค่อยมีแต่ถ้าผมว่าใครแสบผมว่าตูแสบ
ตูบอกนี้เราบอกว่าตูแสบ
อืมตู
พี่วินล่ะ
ผมว่า อื
ไอดิว
ม
แต่ถามดิวกับนานี้มาถามดิวกับนานี้มาเขาบอกว่าคุณแสบอยู่นะ
ไม่ ไม่เลยครับ
<laughs> เขาบอกว่าคุณมีความขี้แกล้งอยู่เหมือนกันนะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอไม่เคยเหรอใช่ปะพี่วินใช่ก็ใช่ไบร์ทปะ
ไม่เคย
ไม่นะไม่
ไม่เหรอแล้วเราว่าใครแสบสุด
ไม่เคย ผมว่าผมอะ
ใจตัวเองเหรอ
อืม
ผมว่า
เป็นตัวเองอ่ะทำไมเป็นตัว
คือ
เอ้ยแต่นี่ถ้า
เองอ่ะ
ผมอะเออถ้าเรื่องแกล้งแกล้งจูแกล้งจิกผมอะชอบแกล้ง
เกิดเรื่องแกล้งแบบแกล้งจุกแกล้งจิ๊กอ่ะอันนี้ชอบแกล้ง อืม
ชอบแกล้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
ชอบแกล้งใครที่สุด
ชอบแกล้งใครที่สุดแกล้งหมดอะ
ผู้กำกับไปเลย
<laughs> ใช่โดนเยอะต้องกลับจะโดนเยอะหน่อย
โดนเยอะสุดเลยอ่ะทำไมเราถึงบอกว่าเป็นตู
ครับ ไม่รู้เลยน้องแบบน้องแสบน้องแบบน้องก็
ดูแล้วน่าจะโดนคนแกล้งมากกว่านะแต่ทำไมกลายเป็น
ตูแกล้งเวิร์กช็อปตูจิกหัว
จริงเหรอ เฮ้ย พ่อจะไม่ได้แกล้งก็ได้เคย
<laughs> เขาอินในโบสถ์เขาอินในโบสถ์
บทไม่มี
เออบทไม่
มานอกบทแทนในบทไม่ยอมให้ทำร้ายใช่ไหมมานอกบทแทนเลย
ไม่มีตู นี่ไม่ไหวแล้ว จริง
เดี๋ยวนะตูหรือนักมวยปั้ม
ๆตู
ตูหรือเดอะร็อกทำไมมันดูโหดร้ายขนาดนั้นโอเคเป็นตู
ครับ
อ่ะมาคำถามต่อมานะคะ ไบร์ทวิน 12429640 อันนี้เป็นชื่อเขานะคะ
อืม อ๋อ ขอโทษเขา
อ๋อ
อันนี้ชื่อเขา
นึกว่าเรียก
อ๋อ
นะคะหวยเพิ่งออกไปแล้วด้วยนะคะไม่ต้องจำไปเล่นกันนะคะถามว่าอยากถามว่าถ้าโลกแตกพรุ่งนี้น้องไบร์ทกับน้องวินจะทำอะไรกินกันวันนี้อีกแล้ว
โห
โอ้แต่
จะทำอะไรกินกันคะวันนี้
โลกแตกคนนี้เราคิดเรื่องกินกันใช่ไหม
สุดท้ายเลยสำคัญสุดเลยเราจะได้แบบอิ่มๆ
เรื่องนี้สำคัญ
จะทำอะไรกิน
อืม
เมนูที่ชอบก็นะหรือ
ผมอยากไปกินอันนี้ครับไอ้ทุเรียนนางพญา
ผม
อุ้ยไม่ทำเองด้วยแต่ไปเลย
ไม่ทำ ใช่ไปซื้อมา
ทุเรียนภูเขาไฟไหม
คือ <laughs> ใช่
ทุเรียนนางพญาเหรอเท่าไหร่อ่ะแพงปะ
ลูกละแสน
หู
ใช่ผมเห็นในข่าวอ่ะคืออยากลองว่าเฮ้ยมันจะขนาดไหน
นะครับได้ยินกันแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับเมทาวินทุเรียนนะครับ
เออไม่ต้องฮะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องฮะ
เรื่องลบไม่ใช่
โลกยังไม่แตก
ไม่ใช่วินนะพี่อีทพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นรถบรรทุกนะคะที่มารับน้องอ่ะเพราะข้างหลังจะได้ขนทุเรียนด้วยแต่นักกินทุเรียน
<laughs> ครับ
อืม
นางพญา
อืมอืมอยากลองครับ
อ่ะพี่ไบร์ทล่ะอยากกินอะไร
ผม หมูกระทะแล้วกันครับ
เอ้ยทำไมเป็นหมูกระทะ
เฮ้ย
มาได้นั่งคุยกัน
อ๋อโอ
เอ้อ
นั่งคุยกันส่งท้าย
ตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงคืนไปเลย ยาว
<laughs> คุยกันทั้งวันไปเลย
<laughs> ก่อนโลกแตกก็คุยไปเลยอย่างนี้
ๆใช่มันจะได้แบบนั่งเสวนากันก่อน
โอเค
ครับ
อันนี้โอ้
เพลงไหนครับ
อะไรนะ
เพลงไหนครับ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลาง
อะไรนะ อ๋อ
เอาเพลงนี้ก่อน
<laughs> ถือว่าเลิศเป็นความคิดที่เลิศนะคะอ่ะคนที่ห้านะคะ
อืม
คุณฟางกนกพร
วันนั้นได้เฟิร์สวันนั้นเจอเฟิร์สเฟิร์สก็โหเพลงเพราะมากวิน
เออ
ทำไมต้องเป็นเธอ
นะคะฟังหรือฟังไม่แน่ใจนะคะถามว่าเพลงที่ชอบที่สุดตอนนี้คือเพลงอะไรคะ
ครับ
เฮ้ย
พี่ไม่หมดเลย
ไม่ใช่แล้วอ่ะพี่วินตอนนี้ชอบฟังเพลงอะไรที่สุดนี่ตอบก่อนเลยตอนนี้ติดเพลงวินมาก
จริงเหรอครับ
อืม
ใช่ฉันร้องในไลน์แอดลันไปแบบตลอดเวลา
ตอนนี้เหรอครับชอบเพลงตัวเองแล้วกัน เพลง Closer ครับผม
โอเค
อุ๊ยแล้วอย่างนี้เดี๋ยว
แค่ไหนก็ไกล
จะได้ร้องให้เราฟังไหมนะ
ลองครับแต่ไม่ใช่เพลงนี้ครับ
อ้าวโอ้โหนึกว่าจะได้ฟัง
ครับ
โอเค
อืม
พี่ไบร์ทล่ะตอนนี้ชอบฟังเพลงอะไรมากที่สุด
ช่วงนี้ชอบ มูฟไปไหนครับ
Move ไปไหน อันนี้ชื่อเพลงหรือถาม
เราฟังเอง ชื่อเพลงชื่อเพลง
เดี๋ยวเราจะ move เข้าไปข้างในอีกเพื่อซ้อมใหญ่
ชื่อเพลงชื่อเพลงแต่ว่าอันนี้เป็นเพลงผมเองที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ฟังเองคนเดียวอยู่ครับ
อันนี้ในโปรเจกต์
ในโปรเจกต์
Boy Don't Cry โอ้
ใช่ครับ
move ไปไหนแย้มๆได้ไหมว่ามีโอกาสได้ฟังตอนไหน
อ่า ครับยังไม่ได้ถ่าย MV ครับผม
<laughs> โอเค งั้นรอก่อนเนาะรอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อน ตอนนี้ก็คือช็อป
ครับ
Lazada ไปก่อน
ใช่
โอเคคำถามต่อมาคนที่ 6 นะคะ คุณ Never Get Never Get to Love หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
อืม
ถามว่าถ้าสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้ อยากจะรู้อะไรมากที่สุด
อืม รหัสเข้าแอปธนาคาร ได้ไหม
<laughs> เรานี่มิจฉาชีพเหมือนกันนะ
ใช่
<laughs> แล้วไม่ใช่ของไบร์ทนะของเอ้ยไม่ใช่ของวินนะของพ่อด้วย
ถูกครับผม
ไม่เอาหมดเลยเหรอ
ประมาณนี้ หมดเอาหมด
โอ้โห
เออนี่ฉลาด
โอภาสเอกขจรไม่เหลือ
เออฉลาดเกมโกงแบ่งด้วยนะ
นะครับ
เออโอเคพี่วินล่ะอยาก
บ้า
ครับ
จะรู้อะไรของพี่ไบร์ทมากที่สุด
โอ้ เอ่อ
เอาไหมเราเอาคืนไหมเขาปล้นเราไปแล้ว
ไม่คุ้ม ไม่คุ้มกันเลย
อยากจะรู้อะไรมากสุดได้หมดเลยนะทุกเรื่องอันนี้คือเขาบอกว่า
เรื่องการทำงานแล้วกันครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าว่าแบบเขา
ไม่คุยไม่คุยเครียดเครียดเครียด
มีความคิดยังไงในการทำงาน
อืม
ต่างๆอืมครับ
เป็นคนเครียดป่ะปกติเวลาทำงาน
เครียด
เครียดเหรอ
เครียดอยู่เครียดอยู่ครับ
เอ้ย
จริงจังครับตั้งใจฮะครับผม
ตั้งใจหรือไม่ได้อ่านบทมา
ตั้งใจ
ตั้งใจอ๋อโอเคนี่เห็นเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานใช่ไหม
ใช่ ครับใช่ครับ
โอเค ได้ดูตอบคนละแบบกันเลยนะรู้เลยนะว่าแต่ละคนเป็นยังไง
ครับ
อ่ะโอเคข้อที่7นะคะ จากคุณเชอร์เบอรี่แซดนะคะประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักขอคนละหนึ่งประโยคค่ะ
อ่ะ
บอกครับ
อืม
ให้พูดให้กันเฮ้ย
I love you
โอ้โหกำลังจะเอาเลยครับ
ภาษาจีน
<laughs> วอ
ไม่ มีคำว่ารักไม่มีคำว่ารักสิ
วอไอ้นี่
อ้าว
ก็ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่รวมทุกภาษาสินี่อะไรวะหรือว่าอยากจะบอกเขาว่า
อ๋อ
I love you
เออเป็นห่วงครับ
เป็นห่วงครับ
ไม่รักจะห่วงเหรอถูกไหมถูกไหม
อ่า
เอ้ย พี่วินล่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
อ่า
อ่า
คล้ายๆกัน
ก็เหมือนเป็นห่วง
อ่
เป็นห่วง
ก็เหมือนโอ๊ยตายแล้ว
า
แค่ได้ยินทำไมเขินเองทำไมเขินเองอ่ะ
เขาไม่ได้บอก เขา
เขินเองเลยอ่ะคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้าย
อืมครับ
คุณ ดวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ DDOUNG นะคะ 29 ถามว่าถ้ามีคนขอซื้ออาเมดเบลลี่10
อืม
ล้านบาท
โอ้
จะขายไหม
ส่งที่ไหนครับ
อะไรนะ
ส่งที่ไหน
<laughs> ส่งฟรีทั่วไทยเหมือนลาซาด้าด้วยส่งผ่านลาซาด้าเลย
ครับผมมีคูปองส่วนลดละ
10 ล้านจะขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ข
เออ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
าย บอกให้พามายังไม่พามาให้
ขาย5 ล้านพอแพงไหม
<laughs> 10 ล้านไม่ขายขาย5 ล้าน
บ้าไม่ขายไม่ขายรัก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 เป็นแบบเป็นครอบครัวแล้ว
อ๋อ เออ
เรา
อืม
อุ้ย
ตีค่าไม่ได้ครับผม
พี่วินล่ะ
ไม่ขายเหมือนกันครับ
โอ้
ขาย9 ล้านเลยกัน
<laughs> เขาเอา5นะ
ผมเอามากเลย
เออเอา9เอา9ไม่ขายเนาะใช่ไหม
ตอนเล่นไม่ขายไม่ขายครับไม่ขาย้
โอ มัน
ทำงานดีกว่า
มันรักไปละ
เนาะใช่ไหมโอเคอ่ะคำถามที่9นะจ๊ะจากคุณฝ้าย
ครับ
BN1 นะจ๊ะถามว่าพี่ไบร์ทกับพี่วินคิดว่า Lazada 66 นี้วางแผนจะซื้ออะไรบ้าง
อืม
ถ้าสมมุติเลือกซื้อให้กันได้1ชิ้นจะเลือกซื้ออะไร
อืม
เข็มทิศ
โอ้
เอ้ยเข็มที่ ไม่ต้องเข้าป่าแล้วไม่ต้องแล้วเป็นอย่างอื่นก็ได้เลือกให้พี่วิน1ชิ้น
ไม่ต้องป่าแล้ว เอาสายจูงน้องหมาแล้วกัน
อ่า
จะได้จูงไปเที่ยว
ทุกครั้งที่จูงน้องหมาก็จะได้คิดถึงพี่ไบร์ทด้วย
แต่
เหมือนมองหมาก็มองเห็นไบร์ทด้วย
<laughs> โอ้หน้าลอยมาเลย
เออ
เอ๊ะ
ดูชอบใจดูชอบใจ
ไม่ชอบเลย
อ่ะเป็นสายจูงน้องหมา
ครับผมสายจูงน้องหมา
อืม
เออแล้วในลาซาด้าจริงมีหลายแบบด้วยนะมีเยอะแยะมากมายเลย
มีเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
อืม
พี่วินล่ะซื้ออะไรให้พี่ไบร์ท อย่าบอกว่าสาย
ตู้เย็นแล้วกัน
อ๋อ
อ่ะตู้เย็น
นึกว่าจะตอบว่าสายจูงน้องแมว
ให้ <laughs>
เป็นตู้เย็นเหรอทำไมล่ะ
ใช่เห็นเขาบ่นอยู่ว่าอยากได้ตู้เย็น
อ่าดู
เฮ้ย
ใช่
ดูตู้เย็นอยู่
ครับ
ไปบ่นกับวินว่าอยากได้ตู้เย็น
ไม่
บ่นงึมงำงึมงำ
<laughs> พูดอยู่คนเดียวแฟนๆก็ฝากด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
<laughs> เข้า Lazada ซื้อตู้เย็นได้เลยนะครับไม่ใช่
แล้วตอนนี้
เท่ากับรถบรรทุกพรุ่งนี้ไม่ได้มีแค่ตู้เย็นนะ
มีทุเรียนมีตู้เย็นที่มีทุเรียนอยู่ข้างในเลยมาพร้อม
เออ
แบ่งกันได้เลยอ่ะโอเคคำถามที่10นะจ๊ะจากคุณชาลิดา24428980นะจ๊ะถามว่าอยากจะถามพี่ไบร์ทพี่วินว่ามีแผนจะทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยกันไหมคะ
โอ้ย
อืม
เป็น collab ไหมมีไหม
ดูของตัวเองก็หัวปั่นแล้วครับ
แต่ถ้า collab กันก็อาจจะ
อาจจะ
อาจจะครับไม่แน่ฮะ
รอดู
รอดูเนาะ
อืม
รอดูนะ66นะครับ Lazada นะครับอย่าลืมนะครับเราแจกไม่ใช่
<laughs>
วันที่6อีกไม่กี่วันแล้วนะทอผ้าทันไหม
ไม่หมายถึงว่าให้รอดูไลฟ์ครับ
อ๋อ
อ่า
อาจจะใส่เสื้อที่ collab กันมาแล้วเหรอ
เออ
เพื่อเราเนี่ย อ่ะโอเค อ่ะคำถามที่11เลยนะคะจากคุณ เดสกิตจอนอ่านยากจังเลยอ่ะขอโทษนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกใช่ไหมอ่ะคิดว่าราเมะกับเบลลี่ใครดื้อกว่ากันแล้วทั้งคู่มีโอกาสได้เล่นได้พบเจอกันบ้างหรือยัง
โหผมว่าเบลลี่ดื้อกว่าแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เออเออใช่ใช่น่าจะ
เบลลี่ดื้อมาก
ไม่นิ่งเลยอะ
ดื้อเลยเหรอ
ใช่คือมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยใช่
ใช่
เคยแบบ โดนดุบ้างไหม
เคย
ก็ไม่
ก็ยังไม่นิ่ง
ฟังไม่ออก
ก็ยังไม่นิ่ง
เออ
<laughs> อะไรนะ
น่าจะฟังไม่ออก
วินพี่วินอาจจะพูดภาษาเบลลี่ก็ได้ตอนนั้นนะตอนดุอะ
ผมก็ลองแล้วผมพยายามคุยกับเขา
<laughs> คุยกับเบลลี่เหรอ
เออ
แต่ก็ยัง
มันไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่นิ่งเลยใช่น้องไม่นิ่ง
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง
หรอแล้วได้เจอกันหรือยัง
เลย
ยังครับยัง
ทั้ง
ยังครับ
ยังเหรออุ๊ยถ้าเจอแล้วจะเป็นไงนะ
ยัง อาเมกิน
อาเมกก็นิ่งมากเลย
อเมดกินเลยเหรอ
อาเมก
เฮ้ยแต่อาเมตัว
นี่แมวหรืออะไรเนี่ย
เท่านี้แล้ว
ใช่อเมดตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วเหรอ
ตัวใหญ่มาก
แล้วใช่ครับ
เบลลี่ตัวแรงเล็กอยู่
ตัวยังเล็กอยู่ครับ
แค่นี้มั้ง
ก็คือโดนอาเมกกินแน่อยู่ไม่นิ่งใช่ไหม
กินแน่นอนครับ <laughs>
เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะว่าทั้งเบลลี่และก็อาเมกจะได้เจอกันเมื่อไหร่เนาะอ่ะมาต่อคำถามต่อมา PP Peach W นะคะถามว่าถ้ามี Vlog แบบ One Day with ไบร์ทวิน อยากจะพาไปทำอะไรกัน
อืม เที่ยวนะ
อืม
มันเอ้ยมันก็ต้องเที่ยวอยู่แล้วคงไม่ทำงานหรอกมั้ง
ถ้ามีใช่ไหม
ไปไหนไปเที่ยวถ้าไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง
ต่างประเทศอ่ะ
เออ
โอ้
อยากไปต่างประเทศ
ไปด้วยได้ไหม <laughs> ขอไปเป็นพิธีกรก็ได้ตอนนี้อยากไปเที่ยวอยากไปต่างประเทศ
เอออยากไปเที่ยวอยาก
ใช่
มาก
ไปเที่ยวมากเลย
อยากไปเที่ยวต่างประเทศมากครับ
อยากไปต่างประเทศมีประเทศในใจกันไหมเคยคุยกันไหมว่าอยาก
อืม
โอ้ย
ไปไหนด้วยกันไหม
ไอเนี่ยอยากไปเออวันนั้นก็ยังเพิ่งคุยเมื่อวานที่เจอพวก
หลาย อืม
เพื่อนๆในโฟนนะแบบเอออยากไปเดินญี่ปุ่นกัน
อืม
ใช
อะไรเงี้ย
เนาะ
่
เออ
ญี่ปุ่นโห
ไปกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ถ่าย
เนาะสนุกกับการช้อปปิ้งการกินอะไรทุก
รูป ใช่
ใช่ทุก
อย่าง
ครบรถ
อย่าง
แต่ว่าตอนนี้สามารถสนุกกับการช้อปปิ้งได้บนแอป Lazada เลยนะจ๊ะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ตะกร้าข้างล่างก็คือสีชมพูมีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะเข้าไปดูได
ได้เล้ยครับ
โอเคอ่ะเราดูเผื่อจะมีนะคะ vlog ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะมาต่อคุณบันนี่วูฟ _2721 นะคะถามว่าถ้าให้วินเป็นสัตว์หนึ่งชนิดไบร์ทจะให้วินเป็นสัตว์อะไรแล้วก็ไบร์ทเป็นสัตว์หนึ่งชนิดวินจะให้ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
อืม
เป็นคนครับ
เอ้ย ก็นับว่าเป็นสัตว์
ถูกครับข้ามไปเลยครับ
เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นคนคนนี่คนอะไรคนของเธอหรือว่าคนของหรือว่าอะไรคน
คนเอเชียครับ
<laughs> ความจริงตลอดโอเคให้เป็นคนจริงๆเหรอไม่อยากให้มันเป็นสัตว์อะไรอื่นเลยเหรอ
เพื่อ
อ้าวก็ไม่รู้เผื่อกลัวเป็นลี่เหงา
อ๋อ
เออ
ไม่ดีแล้วเป็นคนดีแล้วแต่ถ้าต้องเลือกจริงก็นกแล้วกันเผื่อแบบได้
เป็น คนดีแหละ
อ่า
อ่า
ไปบินดูวิวอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะเป็น
อ่
เอ
นกน่าจะชิล
า
อ
อ่าโอเคพี่วินล่ะอยากให้พี่ไบร์ทเป็นสัตว์อะไร
อืม
โอ้ผมดูวิวไปแล้วข้างบนนะพี่เป็นไส้เดือนแล้วกันพี่จะได้ดูวิวข้างล่าง
อ่า
ฮะ
เออใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบมีอะไรบ้างที่ไม่เคยเห็น
ชี้ชี้ตาไส้เดือนให้ดู
เออ
<laughs>
ไส้เดือนตายเลย
โอเคลองเป็นดูหนึ่งวันเผื่อแบบในดินมันมีอะไรอย่างงี้
อ่า
พรวนดิน
บนดิน <laughs> โอเคมาคำถามที่14นะคะคุณ
ครับ
M Win NB 44นะคะถามว่าจะมีโอกาสได้เห็นไบร์ทและวินเปิดช่อง
อืม
YouTube เป็นของตัวเองไหมถ้าเปิดแล้วอยากทำแบบเกี่ยวกับอะไร
โห
อืม อาจ
อ่า
มีโอกาสไหม
จะนะ ไม่รู้เคยคิดครับแต่แบบก็คงเป็นแบบ
เราทำช่องเพลงไหม
ทำ cover อะไรเงี้ยคงแบบเออคงไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงมากกว่า
อาจจะมีโอกาสเนาะ
อาจจะ กำลังคิดอยู่ว่าแบบอาจจะเปิดทิ้งไว้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่แต่คิดว่าจะเปิดอยู่ครับ
เออเปิดก็ได้เปิดทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ subscribe รอ
ซับตามด้านล่างนี้เลย
อ๋อเอ้ยขึ้นเลยเหรอ
เออ
ไม่ทันใช่ไหม
ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ทัน
อ่ะเราดูนะคะถ้าพี่วินถ้าพี่ไบร์ทเปิดก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเพลงเนาะ
ไลฟ์ไลฟ์
อ่าใช่
cover
อ่
ครับประมาณนั้น
เพลง
า
ครับ
พี่วินล่ะจริงมีโอกาสจะเปิดไหม
อยากเปิดเหมือนกันครับ
อืม
อยากเปิดถ้าเปิดเราจะทำอะไร
ที่คิดว่า น่าจะกิน <laughs> พาไปกิน
<laughs> กิน
ทุก
เออน่า
อย่างเดียว
ที่
สนใจ
เลย
ใช่เน้น
น่าสนใจ
เออเออก็ได้นะเราชอบกินมากกว่าชอบทำมะ
กิน ใช่ ชอบกินมากกว่าครับ
อืม
<laughs> ใช่
<laughs> อ่ะรอดู
รายการทำแบบเราไม่ work
เออ <laughs> ไม่ดีไม่ดีเลยเออมันเละอ่ะไปกินอย่างเดียวรอติดตามได้เลยจ้าจะไปกินกับพี่วินไปพี่วินจะพาไปกินอะไรรอดู
ไม่ดีกินดีกว่า ครับผม
ครับ
มาคำถามที่15นะจ๊ะจากคุณพีพายพายพายไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่าเออเอสพายพายไม่แน่ใจว่าอ่านถูกเปล่านะคะอยากฟังความน่ารักของน้องอาเมดแล้วก็เบลลี่ที่ทำให้ไบร์ทวินหลงรักน้องได้มากขนาดนี้ เอาเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราหลงรัก
อืม
อาเมดแล้วก็เบลลี่
เออมันไม่เคยเถียงผมเลยครับ ไม่มีสักครั้งเลยที่ผมแบบพูดอะไรแล้วแบบจะแบบสวนกลับมาไม่เคย
<laughs> อ่า แสดงว่าเราเถียงบ่อยเหรอ เราเถียงบ่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่ ไม่นะไม่นะครับ
เออ ไม่เขาเรียกว่าไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลย
ใช่ใช่แบบรับฟังตลอดเป็นผู้ฟังที่ดี
อ่าฮะของพี่วินล่ะ
อ่า อ่า
หนึ่งเหตุผล
เออผมชอบที่มันเป็นมันอะ
อืม
ที่แบบ
ที่มันดื้อที่
<laughs>
มันดุกดิก
ที่มันแบบดุกดิก
อยู่เฉยๆเขาก็รัก
อ่า
เออใช่
จะนิ่งจะอยู่เฉยจะอะไรจะดุกดิกก็รัก
อืม ถ้าอยู่เฉยจะรักกว่านี้หมา
ใช่
อ่า
<laughs> ถูกอันนี้ถูกเลยฮะ
เออโอเค
ใช่แต่ว่าแบบมันด้วยหน้าตาด้วยรูปลักษณ์มันน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมแต่น่ารักแบบ มันเหมือนหมาพันธุ์ใหญ่แล้วย่อส่วนอะแบบ
อ๋อ
ใช่
คือตอนเราเห็นเราเนื้อแบบจะเป็นแบบนึกว่าจะตัวประมาณอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ย่อส่วนมาเลย
<laughs> ใช่
เออน่ารักอ่ะ
เพราะในรูปมันดูเหมือนตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอแบบทุกคนเห็นตัวจริงแบบอ่ะ
เออ อ่า
ส่วน
ตัวแค่นี้เองเหรอ
ตัวเล็กนี่น่า
เออ
ใช่
รักดุกดิกดุกดิกเลย
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้หลงรักนั่นเองอ่ะมาคำถามข้อสุดท้ายนะคะจากคุณเจ้าแบร์วายนะคะถามว่าอยากถามพี่ไบค์กับพี่วินว่าถ้าสมมุติ พี่ทั้งสองไปทะลุ ดาวเคราะห์หนึ่งดวงอ่ะที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
อืม
แล้วสามารถซื้อของที่จำเป็นจาก Lazada ได้คนละ3ชิ้นก่อนจะทะลุไปจะซื้ออะไรกันไปบ้างแล้วไปเอาไปทำอะไรกันที่นู่น
ผมคิดรองเท้าบูท
<laughs>
เราทำบุญอีกแล้วอ๋อเพราะไปเดินต้องไปเดินบนแบบดาวเคราะห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะก็ นั่นแหละครับอ่ะรองเท้าบูท
นะครับบูธ
อืม เอากล้องถ่ายรูปแล้วกันกล้องถ่ายรูป
อ่า
อ่
ถ่ายรูปถ่าย
กล้องถ่าย
า
รูปถ่ายรูปโทรศัพท์
รูป โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ถ่ายรูปได้นี่
อืมประมาณนี้ เราต้องการคุณภาพไฟล์ที่
อ่า
<laughs>
อ่าโอเคโอเคนี่คือสามอย่างของพี่บายพี่วินล่ะ
ครับ โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์หนึ่ง
แบตสำรอง
แบตอ๋อเออว่ะเพราะโทรศัพท์ถ้าไม่มีที่ชาร์จก็
<laughs> เออ ไม่มีที่จะเดี๋ยวมันหมด
แต่ไม่มีสายชาร์จ
เออไม่มีสายชาร์จจบเลย
<laughs>
อันที่สาม
ไฟแช็กเลื่อน
เฮ้ยกลัว
เผื่อต่างดาวเขายังไม่มีไฟกัน
เผื่อทำข้าวกิน
<laughs> โอเค อันนี้คือ3อย่างของพี่วินโอเค
ครับครับ
นี่จบไปแล้ว เย้ คำถามสุดฟินจากเหล่าแฟนคลับนะคะ ขอบคุณด้วยที่ส่งคำถามกันเข้ามาส่งกันมาเยอะมากเลยนะคะถ้าชอบอย่าลืม
ขอบคุณครับ